cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน E S P สามสิบสอง R G B L E D Module สาม สีกันนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวโมดูลหลอดไฟ แอล อี ดี แบบ หนึ่ง หลอดนะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายเลยนะเนื่องจากว่าเราไม่ต้องใช้ไลบรารีในการควบคุมนะซึ่งภายในหลอดหลอดนี้จะมี หลอดไฟย่อยอีก สาม หลอดนะฮะก็จะเป็นหลอดไฟสีนั่นเองอาจจะเป็นหลอดสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็น อาร์ จี บี พอดีนะฮะ ตัวนี้เชื่อมต่อง่ายนะฮะจะเป็นใช้สี่เส้นนะจะเป็น ground หนึ่งเส้นนะที่เหลืออีกสามเส้นก็จะเป็นขาของแต่ละสีเลยบนโมดูลเขาก็จะสกรีนไว้แล้วว่าตัวย่อของแต่ละสีมันเป็นอะไรจะมี อาร์ จี บี Red Green Blue อะไรแบบนี้นะครับนะโอเค ตัวนี้นะฮะใช้งานง่ายจริง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน E S P สามสิบสอง R G B L E D Module สาม สี ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรมาตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างนะจนไปถึงข้อที่สาม ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ก็จะเลือกเป็น อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ ก็จะมีข้อความด้านหน้า loading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ และจะเห็นได้ว่าณตอนนี้ตัวหลอดไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี ของเราก็จะติดขึ้นมาแล้วนั่นเอง โดยสีแต่ละสีพวกนี้นะเราเป็นอ่าเราต้องกำหนดเองในโค้ดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะฮะคือตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะเวลามาใช้งานร่วมกันกับตัวโมดูลตัวนี้ จะมีคุณสมบัติที่ ด้อยกว่าตัว Arduino กับ อี เอส พี แปดสองหกหก นะเนื่องจากว่าไม่สามารถใช้โค้ดแบบ สอง ฟังก์ชันได้ โค้ดแบบ สอง ฟังก์ชันคืออะไร โค้ดแบบ สอง ฟังก์ชันก็จะเป็นการใช้สัญญาณอนาล็อกกับสัญญาณดิจิตอลภายในโค้ดโค้ดเดียวกันแบบนี้นะครับอ่าซึ่งตัว อี เอส พี สามสิบสอง ไม่สามารถใช้งานได้ อ่าถ้าใช้มันจะเป็นยังไง ถ้าใช้นะครับ มันจะค้างระหว่างการเปลี่ยน จากสัญญาณอนาล็อกมาเป็นสัญญาณดิจิตอล แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดิจิตอลก่อนไปที่สัญญาณอนาล็อก โอเค มันก็ใช้ได้ ใช้ได้แบบหนึ่งก็คือ อ่าสัญญาณดิจิตอลก็จะ run ไปจนสุดปุ๊บแล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็นสัญญาณอนาล็อก แต่พอจบสัญญาณอนาล็อกจะที่มันจะเปลี่ยนมาเป็นสัญญาณดิจิตอลเนี่ย มันจะค้างอยู่ณตรงนั้นเลยไม่สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้คือจุดด้อยของตัว อี เอส พี สามสิบสอง ถ้ามาใช้กับตัวโมดูลตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วถ้าใช้เป็น โค้ดอนาล็อกอย่างเดียวล่ะ สามารถใช้งานได้ไหมสามารถใช้งานได้ครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงในส่วนนั้นทีหลังนะอันนี้ขออธิบายในส่วนโค้ดก่อน โค้ดตัวนี้ด้านบนก็จะเป็นการกำหนดขาสัญญาณในการควบคุมของแต่ละสีเลยนะสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินก็ลงตามมีขา D ยี่สิบสาม D ยี่สิบสอง D สิบเก้า อะไรแบบนี้นะครับต่อมาด้านล่างอันนี้เป็นการใช้งานในส่วนของสัญญาณดิจิตอลควบคุมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการให้สัญญาณดิจิตอลไปทำงานในขานั้นๆนะโดยการปล่อยสัญญาณ logic high low หรือว่า หนึ่ง กับ ศูนย์ นั่นเองนะครับ ถ้าตัวไหนเป็น logic หนึ่ง หรือ high ตัวนั้นก็จะแสดงสีขึ้นมาอย่างตรงนี้มันจะเป็นสีแดงนะสีแดงเด่นเลยนะครับที่เหลือก็จะเป็น low คือไม่ได้ทำงานหลอดนั้นๆก็จะดับลง แต่พอมาเป็นหลอดนี้อ่ะให้สีแดงดับสีเขียวติด สีที่ปรากฏออกมาก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับนี่ก็เล่นไปแบบนี้ได้ เราก็สามารถผสมสีได้นะครับผสมสีแบบนี้ไปเลยเนาะ high high แบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็น high ทั้งหมดล่ะ ถ้าเป็นสัญญาณ logic หนึ่งทั้งหมดหรือว่า high ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะฮะในทางสีดิจิตอลเนาะแสงสีของดิจิตอลเนี่ยถ้าสีทั้งหมดมันปรากฏขึ้นมาพร้อมกันมันจะกลายเป็นสี ขาว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีแบบปกติเราทุกสีมาผสมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำอันนี้คือความแตกต่างเฉยนะ นะครับเป็นแบบนี้อ่าต่อมาในส่วนของเรื่องของตัวสัญญาณอนาล็อก เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นโค้ดของตัว อี เอส พี แปดสองหก แล้วกันเนาะน่าจะง่ายกว่า เอามากำหนดโค้ดเฉยๆนะครับ อ่าอนาล็อกอนาล็อกอนาล็อกอยู่นี่ อนาล็อกอยู่ตรงนี้ ทำการ copy ไป ในของ void loop แล้วก็ทำการปิดโค้ดเนาะ ทำตัวนี้ให้เป็นคอมเมนต์ไปก่อน มาด้านล่าง แบบนี้อ่ะอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวสัญญาณอนาล็อกเป็นการใช้สัญญาณแบบอนาล็อกก็คือจะเป็นการไล่โทนสีเป็นการเฟดสีนั่นเองนะฮะจากสีขั้วตรงข้ามไปจนถึงสีของหลอดนั้นจริงๆนะฮะสีขั้วตรงข้ามของสีแดงคือสีฟ้า cyan สีฟ้า cyan เป็นยังไงจะเป็นสีฟ้าครามนั่นแหละจะเป็นสีฟ้าครามสีฟ้าบวกสีเขียวนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า cyan ก็คือ C Y A N นะสี cyan ตัวนั้นนะครับ จะเป็นการไล่โทนสีจากสี cyan ไปจนถึงสีแดงและจากสีแดงไล่กลับลงมาที่สี cyan ก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้เป็น สีของหลอดอื่นแบบนี้นะครับอันนี้ต้องทำการกำหนดขาใหม่นะต้องไล่จาก ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง แล้วก็สิบเก้าเนาะ โอเคอันนี้ก็ไล่ไปทั้งยี่สิบสาม ยี่สิบสอง แล้วก็สิบเก้าต้องเปลี่ยนทั้งหมดแบบนี้นะยี่สิบสาม สิบเก้าโอเคอ่ะอันนี้เปลี่ยนครบแล้วเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบอัปโหลดโค้ด อันนี้แบบสัญญาณอนาล็อกนะสัญญาณอนาล็อกควบคุมนะเดี๋ยวลองทำการอัปโหลดโค้ดดูนะ อ่าโอเคเรียบร้อยฮะนี่จะเป็นในส่วนของการใช้สัญญาณอนาล็อกควบคุมเห็นว่ามันจะเป็นการเล่นเฟสสีแบบนี้ นะฮะจะไล่ตั้งแต่สีฝั่งตรงข้ามมาถึงสีจริงๆของเขาแล้วก็ไล่กลับไปที่สีตรงกันข้ามอีกครั้งหนึ่งทั้งสามสีแบบนี้นะเขาจะวนลูปแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าใช้โค้ดคู่กันระหว่างตัวอนาล็อกกับดิจิตอลมันจะค้างนะครับมันจะค้างเลยเนาะอันนี้เป็นจุดด้อยของตัว อี เอส พี สามสิบสอง คือไม่สามารถใช้สองฟังก์ชันควบคุมพร้อมกันได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ